ด้วยเกียร์เปลี่ยนด้วย เปลี่ยนด้วย
ใบหน้าเลย
วันนี้หวังว่าคงไม่ได้ PR ใหม่นะ
ไม่ได้ครับ เพราะหมดแล้วครับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
<laughs> โอ้ที่แล้วเก็บ PR ไป3 อันเลยนะ
แต่ก็ไม่แน่นะ PR อาจจะใหม่ก็ได้
ว้า
เพราะว่าเนี่ยมาแล้วเนี่ยคันสีเขียวเนี่ยเขียวมิ้นเนี่ย
<laughs> เกี่ยวมิ้นเหรอ
ผมไม่เกี่ยวนะทีเนี้ยไม่ไหวแล้วผมไม่ได้ปั่น
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เส้นเนินแล้งน้ำใจนะครับ กับการปั่นจักรยาน ไปแจมปั่นปาร์ตี้น้ำตกให้มีความสุข และชมหมอกสวยๆ ที่โกกอีดก สมาชิกวันนี้ก็มี 5 คนด้วยกันครับ เราก็เริ่มสตาร์ทจากที่แก่งคอย
ผู้ใหญ่นะ
มาเส้นบ้านนาขึ้นเส้นเนินแล้งน้ำใจ แล้วไปต่อที่7คตครับ
หลังใหญ่รถยนต์มาไม่แซงเหรอไม่แซง
ไม่แซงเขาไม่แซง
ไม่แซงแต่มาจี้ตูดเรานะ
แสดงว่าเขาปั่นจักรยาน
อ๋อหมดเฟืองแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปอีกใบหนึ่งเหลืออีกใบหนึ่งเหลืออีกใบหนึ่ง
ตอนนี้เราก็กำลังไต่ขึ้นเนินแล้งน้ำใจอยู่ครับ
หลบให้ลุงก่อนสายเขา
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ โอ้ซอยยิกเลยอะไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ต้องกระตุกแขนนะ <laughs> สวัสดีครับพี่กบ หัวใจดีวันนี้ แรงไม่เกียร์10ไม่เกิน107เลย แต่ทำไมเหนื่อยจัง หัวใจ160 161แต่ทำไมเหนื่อยจัง โอ้ ทางหลังสวยมาก มีหมอกด้วย ไปงด โอ้โหสุด
เราก็ขึ้นมาถึง7คตแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศหมอกสวยมากเลยครับ
ตรงนี้ที่แบบเย็น ตรงนี้เย็นสุดแล้วนะโค้ชเนี่ย
ใช่
โอ้ยาวจังเลย
ล้อมันไหล ล้อมันไหล
แอโร่
ก็คือตอนนี้กลุ่มปั่นเขาสตาร์ทจากน้ำตก7คตไปที่โกอิดกแล้วครับ เรามาไม่ทันครับ
สวยมากอ่ะ สุด สวยมากเลยเนาะ
หมอกสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะปั่นตามไปที่โกอิดก ถึงทางแยกเข้าโกอิดกแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะมีลำธารนะครับ น้ำจากโกอิดกไหลผ่านมา ดูสดชื่นดีครับ
ครับ
ลงมาแล้วครับ
โอเค
ไปไม่ทันอีกครับ
ครับ
กลุ่มปั่นเขาได้ออกมาจากน้ำตกโกอิดกแล้ว
สวัสดีครับ
แต่เขาจะไปแวะถ่ายรูปลำธารก่อนจะปั่นไปร้านคาเฟ่ครับ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวกลับไปรวมกับเขาเลย
ตั้งใจจะมาปั่นกูเมื่อคืนเมาเหรอมาแล้วเห็นเต้นอยู่โอ้โห
กล้องไม่ดีใช่ไหม
กล้องไม่ดีนี่แหละ
เดี๋ยวเขาก็ออกแล้วถ่ายรูปเฉยถ่ายรูป
เก่งอันนี้รถ อันนี้คันใหม่
คันที่ขี่เหรอครับ เปลี่ยนล้อไหมเฉย สวัสดีครับ ไปไหนแล้วไปไหน
พวกผู้ชายไปขึ้นเขากันโคตรมันเลย
ตอนนี้ก็จะออกเดินทางไปร้านกาแฟครับ ชื่อร้าน Saturday
รถสวนนะครับรถสวน
ก็มาถึงร้านกาแฟแล้วครับ เดี๋ยวกลุ่มปั่นนี้เขาก็จะแวะนั่งทานกาแฟ แล้วค่อยเดินทางกลับไปที่น้ำตกเจ็ดคตครับ เดี๋ยวเราก็จะแยกทางจากกลุ่มตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับ เจอขาแรงจากบ้านนาครับ บ้านนา cycling team เราจะเดินทางกลับไหลลงไปทางเนินลิงครับ ก่อนจะถึงเนินลิงเราต้องออกแรงไต่ขึ้นเนินอีกครั้งครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
ทริปนี้ก็จบประมาณ100 กิโลครับ ฝากติดตามชมช่องปั่นกินเที่ยวเก่งและสหาย แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ